สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจไทยนะครับ เดินทางมาทำกุญแจรถ Toyota Altis นะครับ ปีประมาณ สองพันสิบสี่ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ หลังจากทำดอกกุญแจนะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ รถรุ่นนี้เป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดรีโมทยังสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ทีนี้มาสังเกตตรงไฟ Security ที่กระพริบตรงนี้นะครับ รูปแม่กุญแจรูปรถนะครับ ถ้ายังกระพริบแดงแบบนี้นะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบสตาร์ทนะครับ มาบริการถึงที่นะครับ ครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ ระบบรีโมทเรียบร้อยแล้วนะครับ รีโมทกดได้ทั้งสองดอกนะครับ ใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ โปรแกรมผ่านระบบ โอ บี ดี นะครับ ไม่รื้อไม่ถอดนะครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจครับ บิด on สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ไฟ Security นะครับ ที่เคยกระพริบก็ดับลงทันทีนะครับ หลังจากเราลงทะเบียนระบบ Immo สมบูรณ์แล้วนะครับ ดับเครื่องครับ ทดสอบดอกที่สองนะครับ เสียบกุญแจ สตาร์ทติดทั้งสองดอกนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Corolla Altis นะครับทำกุญแจรถหายหรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทย ยินดีให้บริการครับ รีโมทก็กดได้ปกตินะครับ ได้ทั้งสองดอกนะครับ สามารถเลือกได้ว่าจะเอารีโมททรงแท้ศูนย์หรือจะเอาทรงแบบพับแบบใหม่ มีให้เลือกหลายแบบครับ ทดสอบกดรีโมทนอกตัวรถนะครับ สังเกตจากตัวไฟเลี้ยวรถนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ล็อก เปิดนะครับ ฝาท้ายนะครับ กดแช่ค้างไว้ครับฝาท้ายก็ขึ้นปกตินะครับ ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ